เชียงใหม่ค่ะทางด้านของศูนย์อนามัยที่ 1 เชียงใหม่ได้ร่วมกับภาคีเครือข่ายส่งเสริมสุขภาพวัยทำงานในสถานประกอบกิจการใน 4 มิติค่ะ ที่ห้อง Imperial โรงแรม The Empress จังหวัดเชียงใหม่แพทย์หญิงศรีดาพันธ์ยุตบุตรรองผู้อำนวยการศูนย์อนามัยที่ 1 เชียงใหม่ได้เปิดการประชุมชี้แจงแนวทางการขับเคลื่อนและรณรงค์โครงการส่งเสริมสุขภาพวัยทำงานในสถานประกอบกิจการเพื่อสร้างเสริมการมีวิถีชีวิตสุขภาวะใน 4 มิติระดับพื้นที่โดยมีภาคีเครือข่ายภาครัฐเอกชนร่วมกันจัดกิจกรรมและแสดงสัญลักษณ์สานพลังภาคีเครือข่ายส่งเสริมสุขภาพวัยทำงานเขตสุขภาพที่ 1 ค่ะ
รองผู้อำนวยการศูนย์อนามัยที่ 1 เชียงใหม่ ระบุว่า ศูนย์อนามัยที่ 1 เชียงใหม่และภาคีเครือข่ายพบว่าคนวัยทำงานมีปัญหาด้านสุขภาพจำนวนมาก โดยส่วนใหญ่มาจากพฤติกรรมในการใช้ชีวิต หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งภาครัฐและเอกชน จึงต้องส่งเสริมสุขภาพวัยทำงานในสถานประกอบกิจการ เพื่อสร้างเสริมการมีวิถีชีวิต สุขภาวะใน 4 มิติ ก็คือกายใจสังคม จิตปัญญา เพื่อให้คนวัยทำงานมีสุขภาพกายใจที่แข็งแรง
ขณะที่ทางด้านของนายสุวรรณสวัสดิ์มูลสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดเชียงใหม่ระบุว่าการดูแลสุขภาพของแรงงานเป็นเรื่องสำคัญที่เจ้าของกิจการและแรงงานจะต้องให้ความสำคัญทั้งในด้านการป้องกันการเกิดอุบัติเหตุในที่ทำงานและการดูแลสุขภาพร่างกายซึ่งหากแรงงานมีสุขภาพแข็งแรงจะส่งผลดีต่อตัวแรงงานและเจ้าของกิจการด้วยเช่นเดียวกันไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันค่ะ
แล้วเราก็มีกลไกในสถานการณ์เรามี ตามกฎหมาย ความปลอดภัยเรามีเจ้าที่ความปลอดภัยในการทำงาน ถ้าสถานการณ์ที่มี100 คนขึ้นไปมีเจ้าที่ความปลอดภัยระดับวิชาชีพ ซึ่งพวกนี้เขาจะดูแลทั้ง เรื่องความปลอดภัยในการทำงานในสถานการณ์อยู่แล้วก็อยากให้เอาตัวนี้เข้าไปขับเคลื่อนด้วยนะครับ ก็จะเป็นประโยชน์แก่ทาง ตัวลูกจ้างเองโดยตรงนะฮะแล้วก็ทางสถานประกอบการด้วยครับ